หน้าตายังกับอึ่งไข่เสือกทำตัวหล่อสภาพ มึงมันก็แค่อึ่งไข่และตะเอ้ย
เอ้า แหมไข่มึงบอกหน้ามึงไหมไอ้วรากรตัวมึงนะครับตัวมึงอะตัวมึงอะ
แห้งนะครับ
ทำไมพี่ชอบทำสันดานเหี้ยเหมือนหน้าตาเลยครับ
แต่มันก็ยัง หนูว่ามันน่าจะไม่เท่าไหร่แต่ก็น่าจะดีอยู่
อยากเป็นณเดชน์แต่เป็นได้แค่นะจังงัง
แล้วจะงังพ่อมึงไงกล้องพบกูเห็นมึงมาทุกวันเลยมึงหล่อจริงไหม
ไม่ได้เรีย
เมื่อกี้มีคนว่าพี่ชุดสืบนครบาลสะพึง
กูขอเฟซมึงนึกมา
ขออนุญาตแจ้งจับนะครับ ข้อหาอนาจารมีอะไรทางสายไหม
<laughs> มีอะไรทางสายไหม คือหลังจากประชุมเสร็จเนาะครับแล้วผมก็จะรีบมาหาคุณแล้วโทษทีครับแวะไปหาน้องในน้องมันแอบชอบผู้หญิงสองคนครับ อุ๊ย
อ่ะ
มานี่ครับมานี่ครับ กูเห็นชุดนักเรียน กูเห็นชุดนักเรียนวิ่งมานะ
ยังไงเหรอคะ
คือ น้องมันมีแอบชอบสองคนนะครับนะมึงเห็นไหมนะชุดนักเรียนอะนั่นอะ
อืมชอบสาว
อยู่ เห็นปะ
พี่ไปจีบให้เขาเหรอ
ไม่ได้จีบครับคือมันพาไปครับแล้วก็ค่อยแวะมาหาคุณก็เลยอยากปรึกษาครับ
อ๋อ ปรึกษาว่าอะไรคะ
มันไปขอเลียเขาครับ
ฮะ
มันไปขอเลียเขา
แล้วเขาโดนเหรอโดนใบเหรอ
ไม่โดนครับก็ ไม่ครับไม่โดนครับ มันก็เล่นกันนี่แหละครับ
อ๋อ
เออใช่ครับก็ เลียคู่อะครับ
โห
ผมก็เลยแบบเออดีเนาะว่าเขายังแบบมีเลียกันผมก็อยากมีบ้างครับ ผมเห็น
คืออะไรอ่ะ
ผมเห็นน้องมันทำกันอย่างนั้นแล้วผมก็นี่ไงครับก็เลยออกมาเลย
บางอย่างเราไม่ต้องทำตามก็ได้
อ่า ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีครับ นั่นแหละครับ
บางอย่างเราเก็บไว้ก็ได้นะเราไม่ต้องให้
กูขอให้โดนจับได้สาธุ 99
เขาจะไม่ได้หรอก
เราไม่ต้องทำโชว์คนอื่นก็ได้
อุ๊ย ไม่ได้ค่ะ
เราเก็บไว้เป็น secret ดีกว่า
สตาร์ยูไม่ดีหรอก อะไรนะครับเก็บไว้อะไรนะ
เราเก็บไว้เป็น secret ดีกว่า
อ๋อได้ครับ แล้วมัน ลั่นได้ใช่ไหมครับ
ฮะเล่าอะไร
แสดงฝีมือให้พวกกูดูหน่อย
แสดงฝีมืออะไรครับ คือที่เนี่ยมันมีท่าแบบ sexual ไหมครับ
อืมไม่รู้อะค่ะ
ผมขอลองดูได้ไหมครับพอดีผมเห็นมันทำท่ากันนะครับ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ครับ ผมไม่รู้นะ
แล้วพี่ไปอยู่ตรงนั้นด้วยเหรอตอนเขาทำ
เนี่ยก็เขาทำอย่างนี้ผมก็มาแล้วบอก พัดไปยังพัดพัดไปยังอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออน้องหัวเหลืองอะนะ
เออใช่ครับ
น้องยังเด็กอยู่เลยไม่ใช่เหรอ
อายุ12ครับ12 13ครับ
โอ้ เอาเลยเหรอ
ใส่ลายน่องเลยแหละ ตอนนี้คือเออไม่ใช่ครับเออ14ครับขึ้นมสองจำผิดครับขึ้นมสอง
อ๋อ
แล้วก็น้องน้องเขาอยากมีแฟนครับเป็นทรงซ้อเขาดูใน TikTok มาครับ
โห
แล้วปากกระตอ
ตรงซอด้วย
ใช่ครับเขาบอกเน้นเน้นแบบปากกระจับแล้วก็ลายลายมีลายข้างหลังนะครับ
อ๋อ
เขาชอบแบบนั้นต้องทำปากแล้วก็มีลายต้องสักด้วย
โอ้โห ก็คือเอาแบบ ซอเลยไง
ใช่ครับใช่
แบบกะว่าแบบเลี้ยงเลยใช่ไหม
ครับประมาณนั้นครับผมเลยบอกว่าพูดจริงพูดเล่นน้องน้องก็บอกพูดจริงๆครับเขาดูใน TikTok มา
แต่มันก็น่าจะเป็นสเปคเขาแหละไทป์เขา
ใช่ครับน้องมันจะขึ้นมสามแล้วครับ
อ๋อ
แล้วแล้วคุณเป็นทรงซ้อมไหมครับ
ไม่เขาไม่
โอ้เดียโอเคครับ แล้วชอบผู้ชายสักลายไหมครับ
สักลาย อืมหนูไม่ติดอะไรครับ
พอดีว่าหน้าผมมันมีลายหมีภูอะ ลายลายหมีภูกับลายมิกกี้เมาส์อะครับตรงหน้าตรงแก้มอะครับ
ใช่เหรอแบลจังอะ
เออ เออครับ อุ้ยเฮียเฮียอุ้ยอุ้ย อย่ามานะ อีเกือบ
หนูคิดว่าแบบพี่จะโหดฉัน พี่แบลจังอะสักสีฟูกับมิกกี้เมาส์ด้วย
เอา นั่นแหละครับ
หน้าตายังกับอึ่งไข่เสือกทำตัวหล่อสภาพ มึงมันก็แค่อึ่งไข่และตะเอ้ย
เอา แหม ไข่มึงบอกหน้ามึงไหมไอ้วรากรตัวมึงนะครับตัวมึงอะตัวมึงอะ ไอ้เหี้ย บอกกูอึ่งไข่แหมสภาพหนังหน้ามึงกูอยากเห็นหน้าเฟซจริงๆเลย ไอ้เหี้ย บอกกูอึ่งไข่กูขอดูหน้าหน่อยได้ไหมมีเฟซไหม คุณรู้จักอึ่งไข่ไหมครับ
ฮะ
อึ่งไข่
เคยเห็นอยู่ครับ แต่ไม่เคยกิน
หวานหวานเย็นหวานเย็นครับ
พี่เคยกินเหรอ
ไม่เคยครับเลยเคยถามครับมันมีพวกไอ้มารผจญนะครับมันในเมืองอะครับ ที่เป็น
อ๋อ
ก่อนจะด่าพี่มาลี
อึ่งไข่
เออ
ผมว่าพี่มาลีหล่อเท่กว่าคุณอีกครับ
ก็คือตัวมันจะอ้วนๆใช่ไหม
จริงนะ จริงจริงที่ดีวุฒน้องเอาไปสองนิ้วโป้ง โป้งโป้งโป้ง จริงนะ มันมีพวกมันผจญครับถ้ามัน มารผจญพวกนี้มันไม่ค่อยดีหรอก ภัยสังคม
อืม
นั่นแหละครับน้องก็ ชอบแบบนั้นแล้วผมก็บอกว่าไปยังไปยังก็เคมันก็ขอแบบ อันนี้ก่อน จ้างมันจ้างด้วยนะครับมันให้เขาเมื่อวานเนี่ยไป4M แล้ววันนี้มันให้ไปสองล้าน2.1 ล้าน
โห เปย์จังอ่ะน้อง
โอ้โห มันชอบนะครับ เขาก็ทำให้มันแบบแหย่มันเล่นๆนะครับ แบบแหย่เล่นๆนะครับแบบว่าแบบ ยอยอเฉยๆครับแล้วเขาก็ให้ตังค์ แล้วเขาก็ได้ตังค์ครับ
อ๋อ ก็ feel เหมือนเด็กเอ็นเหรอ
นะครับไม่ใช่ครับเป็นแฟนน้องน้องมันนะครับ
อ๋อแฟนกัน
แต่ถ้าก็พูด
เอ้าแล้วไหนบอกว่าแอบชอบสรุปเป็นแฟนกันแล้วใช่ไหม
ก็ จะพูดยังไงดีผมก็ไม่รู้อ่ะผมก็ไม่ค่อยรู้อะครับเป็นเรื่องของน้องมันไง
อ๋อ
ผมไม่กล้ายุ่งเรื่องแบบนั้นไงกลัวโดนใบ
อ๋อ ดีแล้ว
ใช่ครับ พี่หล่อเหมือนเขียดตะปาดครับ
อะไรนะครับ
ดีแล้วดีแล้ว
ใช่ครับพี่หล่อมัน
เอาใบไปเสี่ยงไว้ตอนไฟท์ดีกว่า
เขียดตะปาดพ่อมึงไงซัดไอ้สุภกรแม่มึงหลอกกูหลอกอย่างนั้นณเดชน์ มึงรู้จักณเดชน์คุกิมิยะไหม
พี่มาลีรักน้องนาทีไหมครับ
เฮ้ย พี่มาลีรักน้องนาทีไหมครับ รักครับรักครับ น้องนาทีรู้จักครับ เออแล้ว หวานใจคุณเขาไม่ได้เล่นอยู่ที่นี่แล้วใช่ไหมครับ
คะ หวานใจ
คน
ใครครับ
คน
อ๋อ
คนเก่าอะครับ
ใช่ครับใช่
เขาไปกันหมดเลยเหรอ
ค่ะเขาไปกันทั้งหมดเลยค่ะ
พี่มาลีอย่าลืมออกเกาะสะท้อนนะครับ
ถ้าเขากลับมาล่ะกูหมาไหมเนี่ย ได้น้องทิติวุฒิได้น้องน้องได้ได้ได้ ขอบคุณครับ ผมกลัวเขากลับมาแล้วผมหมาไง
อืม
พาเขาไปขับรถเล่นไหม
อืมน่าจะยาก
แล้ว เขามีล่อคุณด้วยไหมครับ
ผมไม่กล้ายุ่งครับ แต่ผมเป็นคนจัดหามา
เฮ้ย ขอถามแบบตรงๆเลยได้ไหม
ทั้งเป็นคนจ้างคนเลียขอใช้นิ้วอีก
ไม่
อู้
ไม่ครับ
กล้องวบ ผมไม่กล้ายุ่งครับแต่ผมเป็นคนจัดหามา <laughs> อะไรของมึง เขาไม่เคยเลยเหรอ
ใช่
แล้วผมมาคนแรกเหรอครับ
หน้าผากมึงอย่างกะลานบินบอกณเดชน์
ครับ
ลานบินพ่อมึงนะกูเห็นกูขอดูหน้ามึงหน่อยมา บอกหน้ากูลานบินลานบินพ่อมึงอะกูไปตันหัวโล้นมาครับไอ้นางสันตีน
พี่มาลีไม่ใช่อึ่งไข่เคียตะปาดที่ไหนทั้งนั้นครับ
อืม จริง
ปลากระโห้ต่างหาก
แต่พี่ทำแบบนี้กับทุกคนใช่ไหม
ไม่ครับ
อ่ะ
คนแรก ปลากระโห้พ่อมึงอะ
แต่ดูเซียนจัง <laughs>
ไหนไหนปลากระโห้ เซียนยังไงเหรอผมก็แย่เล่นอย่างนี้กันทุกคนนะครับแต่ว่าแบบ
อ๋อ
แย่กันน้องๆที่แบบรู้จักครับแต่ถ้าไม่รู้จักก็ไม่แย่เล่นครับ วิ ลายมังกร เฮ้ย ไอ้หนูลายมังกรเอ้ยชิบหายแล้ว
เลียเลย เลียจอเลย สี่เลยเปิดหำโชว์เลย
แล้วคู่
ใช่ น่ารักไหม
ฮอนเล่นได้แล้วพี่ไม่โชว์สเต็ปให้เด็กๆน้องๆดูหน่อยหรอครับ
ตาโตน่ารักครับ
เดี๋ยวเล่นครับเดี๋ยวเล่นครับอะไรนะครับ
พี่เจนพี่เจนปะวะ
น่ารักครับน่ารัก
พี่ชื่ออะไรนะ อ๋อพี่เจนไปนอนแล้วเหรอ อ่า ได้เดี๋ยวหนูโทรหาก็ได้
กูยังไม่กล้าพูดเลย
ฮัลโหลคะพี่นั่นนี่เกิดแล้ว พี่เจนทำอะไรอ่ะ ฮัลโหลได้ยินไหม
อยู่ไหม
น้องมัน อยู่ครับว่าไงครับ
พี่เจนทำอะไรอ่ะ
เปล่าเห็นเงียบ
อ๋อเคยเห็นฟังเสียงเขามันดังไง
อ๋อหนูอยู่กับเพื่อนพี่คนที่ชื่อพี่เลนี่
ใช่
ใช่
เสียงดังมาก
อยู่กลาดกลางครับ
เขาน่าจะเปิดวงตะโกน
อ่าใช่ครับ
ไหนอ่ะหนูอยู่ตรงที่เก็บรถนี่
โอ้โห กูดูเงียบ
โอเค
อย่าเดินมาทางนี้นะ นกฮูกกลัว ผมว่าเราขยับออกมาไหม
พี่เจนบอกว่าอยู่แถวนี้แหละ
ได้ค่ะได้
บอกว่าอยู่พี่ก็อยู่กันนี่ไง
วันนี้
พี่เจน
แล้วเมื่อวานหมาตัว
ใช่
โอ้ยทำไมพี่ต๊อดอยู่คนเดียวครับเนี่ย
ไหนลืมแหวนไว้ในจิ๋มเขาล่ะ ต้าเครื่องหมายสี่เหลี่ยม ต้าโยนความผิดให้น้อง
วันนี้ครับ
อย่าไปว่าพี่มาลี ผมเลยครับ
อะไร
เขาแค่ทำนิสัยต่ำตามหน้าตา
โยนตอนไหน ต่ำๆพ่อมึงไงสัตว์ต่ำๆแม่มึงนะ ฮะไอ้เหี้ย
รักสามเศร้าเราสามคนสี่อย่างเดียว เครื่องหมายสี่เหลี่ยม แข็งฟรี เครื่องหมายสี่เหลี่ยม เสียงกระริกกระรี้
กะลิกะลิขอแป๊บหนึ่งนะครับ
พาเขาไปบ้านริมเล่ครับ
ฮะ กะลิกะลิตรงไหน
ค่ะ
กะลิกะลิตรงไหน พาเขาไปบ้านริมเลไปทำอะไรครับแต่ผมไม่กล้าทำหรอกนะไอ้เรื่องหื่นๆผมไม่เอาแล้ว กับคนเนี้ยผมไม่ทำ
พี่มาลีด่าไอทีหน่อยครับ
ผมไม่ทำหรอก
มันนิสัยไม่ดี
โอ้โหให้พี่ด่าจริงเหรอคนชื่อนาทีมันไม่กล้าด่าเลยน้องมันเป็นน้องชายไง อ๋ออยู่ดีๆแม่ง อยู่ดีๆมันกดเองอะเห็นผมนั่งไหม เป็นปะมันนั่งเองไหมครับ
เมื่อกี้เห็นย่อ
เออชินครับมันชินกดเวลาจะกดวิ่งเร็วอย่างเงี้ยไปกดเป็น control
อ๋อ
เนี่ยไปกดอย่างเงี้ยครับไปติดมาไง กดวิ่งเร็วมันต้องกด shift หมอจัดอะ ขอบ้าง เดี๋ยวคุยไม่รู้เรื่อง โอ้ฉีดยาบ่อย อยาก
อืม
ทุกทีคุณเลิกเล่นกี่โมงเหรอครับ
ทุกทีเหรอ
ใช่
ก็ ประมาณตีสองตีสามครับ
โอ้โหอ๋อโอ้ เหี้ยได้ไป 4M ออกรถใหม่
พี่ก็ทำกับเขาสักครั้งสิครับ จะได้สนิทกันมากขึ้น
อันนั้นรถรุ่นอะไรอะครับ
อืมไหนค่ะ
ออดี้เหรอ พี่ก็ทำกับเขาสักไม่เอาไม่กล้าทำ
น่าจะ น่าจะ
ดู
R8
ดูมันทำแต่ละอย่างจับได้โคตรง่ายจับได้เหี้ยเลย แล้วรถสอยดาวประกอบแรงไหมครับ
แรงนะครับแรง
ทำไมพี่ชอบทำสันดานเหี้ยเหมือนหน้าตาเลยครับ
แต่มันก็ยัง หนูว่ามันน่าจะไม่เท่าไหร่แต่ก็น่าจะดีอยู่
อยากเป็นณเดชน์แต่เป็นได้แค่นะจังงัง
แล้วจะงังพ่อมึงไงกล้องพบกูเห็นมึงมาทุกวันเลยมึงหล่อจริงไหม
มันจะดีอะ
เมื่อกี้มีคนว่าพี่เป็นภัยสังคม
กูขอเฟซมึงนึกมา ได้ไหมวะ
จะว่าพี่มาลีทำไมถึงพี่มาลีจะทำเลวทำตัวลามกแต่ก็ไม่เคย
กูเห็นแล้วกูคันเนี่ย ฮะ เมื่อกี้มีคนว่าพี่เป็นภัยสังคมจะว่าพี่มารีทำไมถึงพี่มารีเลียวจะทำตัวลามกทำตอนไหนครับ
เรียนแพทย์ไหนมาครับเห็นหมอจัดยูเยื่องครับเฮีย
เรียนมาจากพี่เกตครับ เฮ้ยหยอกหยอกหยอก อ่า หนาวไหมครับ ที่
อืมหนาว
ผมออกไปข้างนอกมาเดินไปมาเมื่อกี้อะ หนาวมากเลยครับ
หนาวจริงครับ
เปิดประตูบ้านออกไป เลยถามไหมครับ ที่บ้านคุณลบเท่าไหร่อ่ะ
พี่มาลีอยากรู้จักชื่อแม่
ไม่ลบครับ นอนเมื่อวานแค่
เอ้ยมันกี่
ผมไหมครับ
16
องศาครับพูดผิด
ผมไม่บอกหรอกแต่ผมรู้จักชื่อแม่พี่นะครับ
16 17 ครับเมื่อวาน ตอนนี้ 19
ลูกยายแมว
พี่มารีอยากรู้จักชื่อแม่ผมไหมครับผมไม่บอกหรอกแต่ผมรู้จักชื่อแม่พี่นะครับลูกยายแหม่มและเป็นลูกแหม่มแล้วพี่ตรงไหนครับ
เขาส่งอะไรมาทำไม
เป็นลูกแหม่มแล้วพี่ตรงไหน
ทำทรงอยากซีใหญ่แต่หน้าตาเป็นได้แค่ซีอุย
อ๋อเขาถ่ายรูป
อะไรนะครับ
ค่ะหนูคิดว่าเขาส่งโทรศัพท์มาเขาถ่ายรูป
อ๋อ
ชุดสืบนครบาลสะพึงขออนุญาตแจ้งจับนะครับข้อหาอนาจารมีอะไรทางสายไหม
<laughs> มีอะไรทางสายไหม
ใครจะหล่อเท่าเฮียกุวะ love love ครับเฮีย
เฮ้ยขอบคุณครับจิรศักดิ์ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ทางสายไหม ไอ้เฮียกูจะรั่วบอกทางสายไหม ไม่น้องไม่ใช่ไหมไม่ใช่ไหมนะไม่ อันนี้น้องพิมพ์ผิดหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เขาใจโดมาเนาะ <laughs> ภาษาไทยกดหนึ่งเหมือนที่มึงโทรอ่ะ เออคุณเห็นผู้ชายคนนั้นไหม
คนไหนคะ
เนี่ยที่เขาถอดเสื้อเขาถอดทั้งวันเลยอ่ะเขาคือใครอ่ะ
ลุงรีครับถ้าลุงรีโดนก็อดซิลล่าจับท่าหมา
เดินเล่นอยู่
ถอดทั้งวัน
ลุงลีจะบรรลุทวารทั้งเจ็ดไหมครับ
กะลากลางคนเดียว ลุงลีครับถ้าลุงลีโดนก็อดซิลล่าจับ ถามพ่อน้องดูครับ
หน้าส้นตีนแบบเฮียมีคนเอาด้วยหรอครับ
หนูไม่ชัวร์อืม
น่าสนมีครับแม่มึงไงครับแม่มึงก็เอาก็กูมาก่อนครับ ไอ้กฤษณะ
ชีวิตพี่กว่าจะถึงจุดนี้ได้เก่งมากครับ
เขาอาจจะไม่หนาวก็ได้
ไม่มีไรยากเกินกว่าบูบู
หืม
เขาอาจจะไม่หนาวก็ได้
เอาน้ำให้พี่หน่อย
ไม่เหงาเหรอ
หนาวหนาวเขาเลยถอดเสื้อเขาอาจจะ
ไม่เขาแต่เขาเดินคนเดียวก็หลาดกลางทั้งวันเลยนะคนเนี้ย
ร้อน ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
พี่มาเดินกระดาษกลางด้วยเหรอ
ผมเจอเขากระหลาดกลางทุกครั้งไงเวลาผมมา
อ๋อตลอดทุกครั้งที่มาใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ระวังผัวเขามาอุ้มอีกนะครับ ปัด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ระวังผัวเขามาอุ้มอีกนะครับปาเธอไปกันเดี๋ยวเขาอุ้ม พ่อมึงเลิกโดอะไรแบบนี้มาดิไอ้เหี้ย เดี๋ยวเขาเผื่อเขามาดูใครผู้หญิงคนไหนมาดูเดี๋ยวมาเห็นมานี่อีกเขาคิดใจผิดอีก เออ
อันนี้คุณจะไปทำอะไรต่อไหมพี่จะทำเราต่อปะ
ไม่ครับวันนี้ทำมาทั้งวันแล้วครับ เอ้ยวันนี้ฟังคนในแก๊งคุยกันทั้งวันแล้วอยากอยู่เฉยๆบ้างอยากเปลี่ยนหน้ากากอะไรใหม่หมดเลย
อ๋อ ไปเปลี่ยนไหมเดี๋ยวหนูไปด้วย
ไปดิ
พาไป
ไอ้ตาเงิน 30 บาทนี้ที่กูดูให้มึงมึงก็ด่าพ่อด่าแม่
ไป
กูขอสาปแช่งให้มึงควยไม่แข็งตลอดชีวิต
อ้าว
หนาวก็มานอนกับพี่มาลีนะครับ
ไม่ได้ยินอะไร ปะ
วันนี้ทางสะดวก
อืมขอบคุณครับทิติวุฒิทิติวุฒิเนี่ยมันเป็นแบบน้องชายที่พี่รักนะ มันโดมาแบบพันละพันวันนี้ก็โดมาเมื่อวันก่อนโดมาคาละพันสามอุ้ย4,000อ่ะ ขอบคุณมากน้องอันนี้เป็นน้องรักพี่มากเลยแล้วก็วิทวะ อย่าลืมไปอุดหนุนเสื้อกางเกงน้องมันด้วยนะ เดี๋ยวเปลี่ยนร้านก่อน เออแป๊บนึงครับเดี๋ยวบอกรถเดี๋ยวผมจะไปผมเจ็บเยี่ยวครับ
ไปเข้าห้องน้ำก่อนก็ได้
แป๊บนึงนะครับ รอแป๊บนึงนะ เยี่ยวแป๊บ
ค่ะ
ที่แฟมแม่งมีสาวด้วย เออ เขาเข้าไปดิเข้ามาเดินดูดิ